เป็นสิบนิ้ว ด้านล่างเป็นสิบสองด้านบนเป็นสิบนิ้ว ด้านล่างเป็นสิบสองนะคะพี่เหมือนกันเลยพี่สเปคเหมือนกันค่ะ บอร์ดแบตเท่ากัน บอร์ดแบตเท่ากันพลังงานเท่ากัน แต่ต่างกันที่ด้านบนดังไกล หกสิบเก้า ด้านล่างดังไกล เจ็ดสิบเก้า และต่างกันตรงที่หน้าเสียงกลางพี่ เสียงกลางด้านล่างจะเป็นงานเฟดปลั๊กเขาจะออกแนวพุ่งพุ่งกว่า ส่วนเสียงกลางเนี่ยเขาจะออกแนวทุ้มๆนะ ตัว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 เนี้ยเขาจะออกแนวทุ้มๆนะคะ ฟังเพราะๆด้านล่างเขาจะออกพุ่งๆกว่านะสองใหญ่กว่าเพราะอะไร สิบสอง น้ำหนักอยู่ที่ สามสิบห้า โลเลยนะ ใบด้านล่างน้ำหนักที่ สามสิบห้า โล ใบบนน้ำหนัก ยี่สิบสี่ โลนะคะพี่ ใครที่ชอบเบสหนักๆนะคะ แนะนำเล่น สิบสอง ใครที่ชอบแนวฟังเพราะนะกระเดื่องเสียงชัดเล่น สิบ นิ้วนะคะ สเปค หกร้อย วัตต์เท่ากันใช่ไหมคะเท่ากันค่ะพี่ หกร้อย วัตต์เท่ากันนะสองใบนี้ หกร้อย วัตต์เท่ากัน แล้วก็แบตเท่ากันค่ะพี่ บอร์ดเท่ากัน แบตเท่ากัน ต่างกันที่ความดังไกล ต่างกันที่ดอก sub ดอก sub ด้านบนเป็น sub สิบ นิ้ว ด้านล่างเป็น sub สิบสอง เป็น sub สิบ นิ้วกับ สิบสอง นิ้ว ร้อยห้าหกเหมือนกัน แม่เหล็กสองชั้นร้อยหกสี่เหมือนกันค่ะพี่ เป็นงานแบรนด์ของแบรนด์เองานประกอบไทยนะ